โอ้ของดี ฟักทองด้วย เดี๋ยวดับไฟรอบข้างก่อน อ้าว pickaxe เอ้ยเจอไอไอไอ แอนเขียวๆอ่ะคืออะไรวะนั่น ไอเขียวๆที่ว่าที่ว่าอะไรอะไรอิมพาโลเรียกพูดไม่ถูก
Emerald
เอออิมพาโลเนี่ยเด็ด
ต้องกระแดะเอมเมอรัลด้วยนะครับ
ต้องกันแจกเลยนะทีเดียว โดของแถวนี้ทำ pickaxe ก่อนเรื่องอื่นไม่สำคัญ ต้องใช้อะไรขุดอ่ะเจ้าอิมพาโลอะไรเนี่ย
Emerald
เออช่างเถอะพูดไม่ชัด ต้องใช้อะไรขุดจ๊ะ
เอ่อ pickaxe
pickaxe อะไรล่ะ
หินกับเหล็ก
หินกับเหล็กโอเค
โอเคตอนนี้
โลก
ตอนนี้มามาขึ้นมาอยู่บนโลกมนุษย์แล้วเรียบร้อย
บ้าน อืม
รู้สึกดีมากเลยตอนที่ลงไป ชนะบอสได้ได้ของ
คุณนั่นเลย
drop มาเต็มเลย
เอ้ยทำไมมันขุดยากอ่ะ
ดันมาขุดดันมาขุดคนหลบกระสุนที่ตำแหน่งได้ ไปต้นไปลงดันมาขุดกัน
ไม่แน่ใจว่าเราใช้ pickaxe หินได้อ่ะ
เฮ้ยแล้วคุณนานไหมล่ะ
มันไปแล้ว บ้าไม่บอกพรุ่งนี้เลยอ่ะมันมาทักเอาตอนนี้แบบ ไปแล้วเพชร
เอ้า แล้วไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ Emerald Block เหรอแล้ว Emerald Ore เนี่ยเราจะไปรู้ไม่บอกเหรอว่า ore หรือบล็อก
ก็ไม่งั้นเราจะถามเราใช้อะไรขุดลูก
ก็ก็ก็ถ้าเป็น ore ก็ใช้ ใช้โตเอ้ยใช้เหล็ก เฮ้ยนี่ใครเนี่ย เฮ้ยมาดูเนี่ยมาดูมาดูมาดู
เรื่องหมู ไหน
นี่หลุมศพของผู้ที่มีเกียร์ครับ
ไหนแป๊บนึงเข้าด้วยหลุมศพใช่ปะ อ่าหลุมศพ ขุดแม่งที่อะไรยังไง
เฮ้ยดาบเทพ
เฮ้ยอะไร
ด้วย
ลงไป เพชรมันคืออะไรเดี๋ยวข้างล่างเดี๋ยวถ้าลงไปคงจะตายแน่เลย
ไม่ไม่ไม่อาจจะเป็น dungeon โหบนมิวเก็บเลย
ดูดู
อันนี้อันนี้มีดาบเทพใครจะเก็บก็เก็บไปนะ
เอ่อขอนะ เป็นโดให้หมด
นี่ดูนี่ใส่มงกุฎเป็นพระราชา แพ็คแพ็ค อ่าเออ คุณเอาไอ้นั้นผมไปเอาใช่ไหมเอาไป โอเคลงไปพวกเราลงไปหนึ่งสองสามไป
เพชร ตามตามไป
อ้า
มีอะไรข้างล่างลูก
โอ้ยเขาวงกตเขาวงกต
แป๊บนึงนะ ไปทางไหนเนี่ยรอแม่ด้วย
ไม่ต้องแล้วแม่
เอา
ทำให้เขาวงกตง่ายขึ้นมาแล้ว แม่ครับช่วยช่วยอยู่ในรัศมีดาบ นอกรัศมีดาบผมด้วย เดี๋ยวมันจะฟันโดนใครก็ไม่รู้นะอาจตายเพราะน้ำมือใครผมก็ได้ พ่อผมได้
เอ้ยจะบอกว่ามีปลาอยู่สี่ชิ้นเองนะเธอ
นะ เออผม
มีปลา
ผมผม dungeon มาผมได้ของแรกผมได้ของ drop ทุกอย่างมาแล้ว
หายไปไหนเนี่ย
ไอ้ยาอยาอยาฟันให้ นี่ของผมฟันแล้วติดไฟด้วย
ไอ้ โอ้ยผ่านได้ไงเนี่ยโอ้
บางตัวติดไฟฮะนี่ติดไฟตัวนี้ ช่วย creeper ไปไกลๆก่อน
เฮ้ยมันมีนั่นอยู่นะห่วงเดี๋ยวเดี๋ยวพังอันนี้ให้
พังไม่ได้พังไม่ได้
จะ
เอาพังพังพังก่อนเลย
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เออเออกระตุกกระตุกกระตุก เอาที่สิบเอ็ด
ชิบหายแล้วไอ้เหี้ยตายแน่ เหี้ยชิบหาย
ก็มาก่อนมาเร็ว
เฮ้ยช่วยก่อนช่วยก่อนเลยจะตายแล้ว เฮ้ยมียาเพิ่มเลือดเลยเหรอ
เฮ้ยฟัน ยาเพิ่มเลือดไม่ได้หยิบมาเลยแล้วดูธนูปักที่ผมเลย
โอ้เพชร ข้างข้างข้างลองตัว
เฮ้ยเอาฟัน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 
อืม เดี๋ยวไม่ตาย
ดาบเทพดาบเทพ
เพชรระวังใหม่แล้ว
ผมผมระวังให้ครับ นี่เก็บของ drop ไปเลยครับของ drop ผมเต็มตัวหมดแล้ว เนี่ยแล้วก็ธนูเนี่ยผมก็เต็มตัวหมดแล้วด้วยเนี่ย
โดนนิดเดียวเราตายนะเนี่ยรู้เนี่ย
แล้วงั้นเราเมื่อแล้วเมื่ออ๋อถ้าเราตาย
เฮียเพชรมันมาเรื่อยๆอ่ะเข้าไปในเอากล่องไม่ได้ เฮียมันออก
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไปเอากองเนี่ยถัดมาทางนี้ก่อน เร็วเร็ว
ไอ้เฮียละ
เร็วเร็วเร็ว
เฮียเสียวตก
เดินดีๆเดินดีๆเดินดีๆถ้าไม่อยากกลายเป็นศพก็เดินดีๆ
ก็ถึงบอกว่าเสียวตูด
จุ๊บจุ๊บจุ๊บ นี่มีบันไดเนี่ยเอาไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอ skeleton อยู่ไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่เยอะชิบหาย เจอแล้วอีกสองตัว ลูกเอ้ยอยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยทางเนี้ยไม่มาเอาบันไดก่อนเลย
โอ้เจอนี่แล้ว แป๊บหลงอยู่ แม่งเทียบ
ทางออกฉุกเฉินเปิดแล้ว
หักลูกชายเอ้ยดาบหักแล้วเด้อ
เออครับแล้วนี่มาออกตรงนี้ก่อนก็ได้เนี่ยออกมาโลกภายนอกเลย
แป๊บนึงหลงอยู่ แม่งสู้ตัวตาย pickaxe มีก็สู้ไป
แล้วเนี่ยทางเนี้ย เอาหยุดดิกออกไปจากตรงนั้นดิกออกไปดิกออกไปดิกออกไป
โอ้ย
มาช่วยแล้ว
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ รอดชีวิตแล้วแม่ง ได้เกาะ iron ยก
ไปอยู่ไปอยู่ตรงนั้นแน่โอ้โหเร็วดี
ได้เกาะ iron ยกชุดเลย
แล้วข้างในมีอะไรบ้าง
แล้ว ก็ของกิน
โอเคได้เฉพาะ
ก็ แล้ว
นี่นี่เขาเอาของดอกไปร้อยผมมานั่งโง่อยู่คนเดียวอ่ะ
อยู่ไหนเนี่ยอยู่ไหนเนี่ยออกไงวะเนี่ย
คราวนี้ผมไม่ช่วยนะมันถือว่าอึดแล้วชุดเกราะ diamond เนี่ยแบบว่าเอออัปเกรดกันทั้งชุดอะ
ร่อนเฟ้ยไม่ใช่ไดมอนด์
iron อัปเกรดกันทั้งชุดอะผมไม่ช่วยละ
โอ๊ยมันจากมาจากไหนเยอะวะ อืมมันมีจุดเกิดที่ไหนที่ไม่รู้โอ้
มีเต็มเลยครับ
เจอละ
มีอัน
เออน่าจะหมดแล้วนะอุ้ยตกใจ
มันเต็มเต็มเลย
ร้อน
เนี่ยถ้าไม่ได้ถ้าผมไม่ได้ชุดเกราะมาจากบอสนะผมตายนานแล้ว
ตีไม่ถูก pickaxe เฟ้ย
นี่ไปออกออกฉุกเฉินทางออกฉุกเฉินทางออกฉุกเฉิน
แกวิ่งไม่รอฉันเลยฉันหลงอยู่ในตอน โอ้ยเฮียดับไฟเฮียอย่างนี้ล่ะ
อ๋อดาบเมกดาบไฟนะ
โอ้ย โอ้ยเสียวตูด
เดี๋ยว ตัวขุดขุดไม่ใช่แล้ว
เด็ดจะโดนมีใช่น้อยบันได
ออกได้แล้วได้แต่ดาบได้แต่อาวุธมา
เล่นออกอย่างนี้เหรอลูก
อืม
โอ้ยเพียบห่าเอ้ย
มีดาบเทพแล้วนะ ดาบผมจะพังแล้วเนี่ย
จะเอาดาบเขาไปต่อไหมล่ะ
แล้วไหนคอนไอ้นี่ไง ดาบผมเนี่ยกว่าจะได้มาเนี่ยแทบจะได้ชีวิตแล้ว โอเคมาตามมาเลย ฟิว creeper โอ้ยโอ้ยฟันให้ดูไปถูกคนบ้าง
โทษทีโทษทีโอ้แย่ เดินตามติดไฟกันเต็มเลย กระเด็นด้วยนี่
ของผมกระเด็นเนี่ย เต็มเต็มเลยอ่ะชุดเกราะผมยิงกันไฟน้อยๆอยู่ด้วย อ่านี่แน่ตรงนี้เลยมาเลยดานสเก็ต
เจาะลงข้างล่างคงจะเป็น dungeon อะไรแล้วสินะ เจาะให้ปะ
มีมี chest เจาะเฉพาะตรง chest อะ
โอ้แย่ มีของ
ผมเจาะแล้วกันนะแล้วก็มาดูจากใส่เลย
ถอน เพชรไปทางนู้นไปเดี๋ยวเขาดูทางนี้ ไม่มีเกียเลย
เฮ้ยเจอแล้วธนู enchant โอเคได้ธนู enchant แล้ว
ไม่มี อย่าบอกว่ามีอันเดียวด้วย
ดับ หืม
ไม่มี
เอาเอา pickaxe หินไปใช้ไหม
ไม่ต้องไม่ต้องมีแล้ว เอ้ยเหมือนจะมีอยู่อันเดียวเพชร
ยิ่งขุดแค่อันเดียว เอา
เจอละ
คืออะไร
เจ้าเจ้าอะไรแหละ
เอามาลอง
อะไรที่จะเจอ
อ๋อสไลด์บอล เชิญครับ ผมจะลองผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยการ์ดการ์ด
หมดแล้ว เหี้ยเอ้ยบินอยู่ใกล้ๆเลย
พังพังเอือพังทัน นี่ golden pickaxe โอ้สุดยอดเลย pickaxe ตำนานนะเนี่ย
ใจด้วย
คุณยูเอลครับผมให้เลย
อ้าวเพื่อ
ก็ก็ก็คุณเหมาะกับกินการสายขุดไง แต่อันนี้คุณสบายใจได้เลย
ธนูกับนี่มาเอาเลย
อยู่นี่
ไหนโผล่หัวไปดิ
เนี่ยคือว่าโดยปกติเฮ้ยน้ำแข็งนี่เอาไปใช้เร็ว
อยู่ข้างบนระวังการ์ดอยู่ข้างบน
เอา
นี่นี่นี่อันนี้อันนี้
นี่ เก็บน้ำแข็งเก็บน้ำแข็ง
อันนี้
เอาธนูผมนี่ธนูผมเอาเอา pickaxe นี้ไปใช้ไป
เก็บไม่ได้ เก็บ ต้องเต็ม
เอา เอาอันเก่าเอาอันเก่าเอาอันเก่าทิ้งไปเอาอันใหม่
อ่าโอเค
เฮ้ย pickaxe นี้มีคุณสมบัติพิเศษคือว่าถ้าทุบถ้าทุบอะไรแล้วมันจะออกมาเป็นเลยไม่ออกมาเป็นสิ่ง
ยังไงอ่ะ
คือว่าสมมติทุบน้ำแข็งปกติน้ำแข็งจะละลายใช่ไหม นี่ก็ได้น้ำแข็งมาเลย
อ๋อ เออเดี๋ยวนะอ่าเราต้องการจะทิ้งอะไรอีกอย่างหนึ่งดี
ของที่คิดว่าไรประโยชน์สุดเลย ทิ้งน้ำแข็งดีกว่าเก็บทำไม
อืม เดี๋ยวหมดแล้วนะ หมดละ กลับบ้านกัน
เนี่ยตรงนี้มีฟาร์มสัตว์เนี่ย
ไอ้ ไฟไอ้ปัดข้าวเป็นไฟไอ้ปัดปัดข้าวเป็นไฟ อย่างน้อย ก็ได้ข้าว มันใช้เวลาหาข้าวเลย ถ้าแต่การ์ดที่เมื่อกี้ไปไหนแล้ว อู้ creeper shit ปุ้ม
ยิงไป นี่ธนูไฟเว้ย
แกะไฟมัน
เฮ้ยนี่ดูธนูไฟเนี่ยพิวฟุ้งเป็นไฟเลยยิงเป็นไฟด้วยนะ
กินแกะไฟกัน เฮ้ย อีอย่างนะไม่ต้องนั่งเผาเสียเวลาอยู่
นะ
ไม่ต้องนั่งเผา
ก็นั่งเผา บ้านในอนาคต
อ่าได้ไก่ย่าง
อ๋ออ๋อเจ็บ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 อ๋ออ๋อ
เฮ้ยเรื่องเหมือนกันยิงเมื่อกี้
นี่บ้านในอนาคต
โอ้ดาบเรากระเด็นด้วยนี่
ก็ก็ก็ดาบเทพนะ
เฮ้ยนั่นไงกรง spawner ข้างบนอ่ะเจอแล้ว นี่นี่นี่ใช้ประมาณกี่บล็อกขึ้นไปปะ นี่เจอแล้วเฮีย อี พี ล่วงหล่น โอ้ อี พี โอ้ อี พี อี เอ็ก พี
อ๋อก็เราไปทำลายตรงนั้นนี่ว่า เฮ้ย
ทำลาย
เฮ้ยขี่ร่วงนี่ไงวะ แค่ความเนบเลยนะอุ้ย อ๋อ
เฮ้ยเพชรอะไรเนี่ยเพชร
สวิกสวิกสวิก
สวิตช์อะไรเนี่ย
อุ้ยครับ
สับแล้วนะ สับแล้วนะหนึ่งสองสามชิบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เพชร
ฮะ
ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลย